สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้มาบอกบุญนะสำหรับใครที่อยากขาวนะคะไม่รู้ว่าจะต้องทํายังไงเริ่มยังไงนะคะวันนี้พลอยมีกูต้านะมาแนะนําก็คือกูต้าพีทเอกตัวนี้ที่พลอยทานอยู่นะคะ1กระปุกเนี่ยเขามี60แคปซูลนะคะทานได้1เดือนก็คือทานวันละสเม็ดเท่านั้นละคะ290า2 9บบาทนะคะอันนี้ถูกมากนะคะในนี้นะคะจะมี กูตาไทโอนะคะมีวิตามินซีเนาะแล้วก็มีซิงค์นะคะที่จะช่วยบํารุงผมบํารุงเล็บของเราวิตามินซีนี่ก็จะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะคะแบบที่เพื่อนรู้กันกูตาไทโอเนี่ยก็จะยับยั้งเม็ดสีผิวของเรานะคะไม่ให้เราดําขึ้นใครที่แบบว่าตากแดดเยอะๆอะพออยากให้ลองตัวนี้นะคะเพราะว่ามันจะทําให้ผิวของเราเนี่ยเม็ดสีผิวของเราเนี่ยมันจางลงมันก็จะทําให้เราแบบขาวขึ้นนะคะเออหรือว่าใครที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยหน้าเราหมองค้้านะคะมีฝ้ากระจุดด่างดํานะคะแต่งหน้าไม่ติดแบบเนี้ยผิวเราแห้งแบบเนี้ยนะคะ ผิวขาดน้ําแบบนี้ก็ลองทานตัวนี้ดูนะคะรู้สึกว่าพอทานไปแล้วเนี่ย มันทําให้หน้าเราเนียนขึ้นทั้งที่เราแต่งหน้าเหมือนเดิมนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมแต่หน้าเราคือแบบมันดีขึ้นมันเนียนขึ้นคือมันเนียนทั้งเลือนล่างของเราเลยนะคะแต่หัวจะลดเท้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรือเล็บคือเขาบํารุงหมดเลยนะคะตัวนี้คือเลิศมากๆพอชอบตรงนี้ตรงที่ทานตัวเดียวเราครบจบในหนึ่งเดียวเลยนะคะไม่ต้องทานตัวอื่นแยกนะลองดูนะคะเพื่อนๆใครที่สนใจนะคะก็เดี๋ยวพอจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะอันนี้คือมาแนะนําเพื่อนๆน,นะคะสําหรับใครที่แบบว่าอยากจะขาวแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะคะลองคูตาผิดเอ็กะ <laughs> do you want to know? I think I'm about you, and I think I have to listen. Because... The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun will you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Going far.